คลิปนี้จะพามาชมที่ดินที่เส้นทางเข้าออก สะดวกสบายนะครับ อยู่ติดกับถนนถึง 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก และด้านท้ายแปลงอยู่ติดกับถนนดินนะครับ อยู่ติดกับ ประปาแล้วก็ไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ในพื้นที่ของบ้านหนองเขวานะครับตำบลค้างพลูอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงแล้วนะครับ เนื้อที่ 300 ตารางวา เจ้าของเสนอขายยกแปลงในราคา 300,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เหมาะแก่การที่จะมาสร้างเป็นสถานประกอบกิจการต่างๆ หรือว่าบ้านพักอาศัยบ้านพักตากอากาศถมดินไว้แล้วครับ อยู่ระดับเดียวกับพื้นถนนเลย ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไฟฟ้ามีประปา มีเพื่อนบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีหน้ากว้างของแปลงที่ดินอยู่ที่ 27 เมตร แล้วก็ด้านท้ายสกัดหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 43 เมตรเลย หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของเราได้ทางช่องทาง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยนะครับ